ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้อยู่กับผมรายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Dead by Daylight นั่นเองครับผม ซึ่งเป็น Dead by Daylight มือถือนะครับผม เพราะเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีเล่นในคอมแน่นอนนะครับผม แบบเล่นใน Steam เลยนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมใหม่นะครับผม แล้วก็นี่อาจจะเป็น ID ใหม่ของผมเลยก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็รู้สึกว่า ช่างมันเถอะ โอ้อันนี้ cutscene เราจะข้ามนะครับผม แล้วก็ฉันเคยเล่นประเภทเดียวกันนี้เป็นผู้เล่นมือเก่า แล้วก็เป็นมือใหม่ไม่เคยเล่นเลย ซึ่งอะไรนะ เป็นมือใหม่ไงอะน่ากลัวจังเลย สาธิตการเล่น นี่อันนี้จะเป็นตัวผู้ชายแล้วผมก็คิดได้ว่าเริ่มต้นสาธิตเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ถ้าเกิดเราโดนแขวน เป็นเวลานานนี้เราอาจจะตายได้นะครับผม โอเค แล้วก็ต้องไปทำเครื่องปั่นไฟนะครับผมเหมือนไอเดนเลยนะครับ หันหน้าจอไปทางซ้ายและขวา โอเค อันนี้เหมือนออกแนวเป็นมุมมองบุคคลที่3เลยครับผมลบปุ่มเดินแล้วก็เปลี่ยนเป็นสถานะเดิน สุดท้ายอยู่ในสถานะวิ่ง แล้วก็เมื่อวิ่งจะทิ้งรอยขีดข่วนให้เห็นฆาตกรนะครับผม หรือให้คือให้เห็นทันนะครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว alert แล้ว นี่มองด้านหลังรวดเร็ว แล้วก็ต้องไป อุ้ย รู้สึกว่า โอเค เหมือนกำแพงกั้นจะปิดแล้วนะครับผม แล้วก็ ซ่อมแซมเลยแล้วกันต้องรีบแล้ว ถ้าเกิดชิปกายขึ้นมาเนี่ย โอ้สวยนะครับผม แบบจะมีสัญญาณ alert เลยครับผม โอเค แล้วก็ ต้อง เอาเข็มชี้ไปยัง พื้นที่ในการปรับเทียบนะครับผม โอเค ต้องรีบแล้ว โอเค เสร็จแล้ว ปิดจ็อบไปกับอันแรก แล้วก็ เราจะไปเล่นด่านแรกกันนะครับผม โอ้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 อะไรอะไรอะไร โดนกับดัก โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย รีบไปเลยดีกว่า ทางนี้ เมื่อฆาตกรอยู่ใกล้หัวใจจะเต้นดังขึ้น โอ้เมื่อกี้ไม่ได้เปิดเสียงแล้วผม เผื่อเพื่อนอาจจะไม่อินนะผม เดี๋ยวเปิดเลยนะ ตุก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  เออนะ เราต้องแบบ โอ้เสียงดังไป ก็เลยต้องเอาอะไรมากั้นนะผม กั้น แล้วก็หนีให้ไกลที่สุด แล้วก็ซ่อนตัว มันยังไม่ตามมาใช่ไหม โอ้โห เพื่อน เราไปช่วยเพื่อนไม่ได้แน่เลย โอ้ย โดนแล้ว โอ้โห มีคนโดนแล้ว รีบออกมาเลยแล้วกัน โอเค ได้เวลาช่วยเพื่อนแล้ว โอ้ โดนเสียบโคตรโหดเลย แล้วก็ โอ้ โดนฮิว โดนฮิว ใครมา ใครมา โอเค ตอบแทนมันเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ต้องทำอันนี้ให้ได้ แล้วก็ถ่วงเวลาฆาตกร หรือ hunter นั่นเองครับผม โอเค เดี๋ยวเราช่วยกัน โอ้ โทษที เมื่อกี้มือไว ไม่รอบคอบเท่าไหร่เลยเนี่ยเรา โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ออกจากที่นี่ โอเค ตึงตึงตึง โอเค ได้เวลาแล้ว โอเค หนีให้ทันก่อนฆาตกรจะมา โอ้ อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นทางลัดเนอะผม แล้วก็ช่องทางหนีจะเปิดให้สำหรับ คนที่เหลือรอดอยู่คนเดียว นี่คือ วิธีการหนีแบบใหม่ นั่นเองนะครับ <laughs> ซึ่งผมมีคนคิดขึ้นมาเอง <laughs> มา แล้วก็จะมาสาธิตการเล่นฮันกันเลยนะครับผม แล้วก็ โอ้โห ไม่ถึงไอ้นะ GA เลยนะครับผม แล้วก็ควบคุมการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปยังรอบๆ ไปกินหมู่ก่อนรุ่งสางเลยทีเดียวนะครับผม มุ่งหน้าไปยังเครื่องปั่นไฟ โอ้ อันนั้นนั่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 นแน่ ชอบเล่นเครื่องเปล่า ทำลายก่อนนะเพื่อน แล้วก็ใช้ Main Ability ของฉัน แล้วก็ รู้ว่าอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้ว อ๋อ ข้ามได้จ้า น้องรัก เฮ้ย อะไรเนี่ย ฉลาดนักนะ โอ้ กลายเป็นฉลาดนะไปเลยนะผม โอ้ แล้วก็เวลาหัวใจเต้นเร็วก็อัดมันเลย หวด หวด เอา หลบอย่างนี้นี่เองเหรอเนี่ย เปิดมา เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ บีบมันเลย แล้วก็ อยู่ไหน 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 ฮะ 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 อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นี่เองเหรอ แขวนไว้ก่อนเลยแล้วกัน นั่นไง รู้สึกว่าคลิปนี้เหลืองแน่นอนอ่ะ แล้วก็ไปวางกับดักที่ประตูใหญ่เพื่อจับผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย นะครับผม วางเรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งก่อนเลย โอเค นี่ โดนสวบ อร่อยเลย โดนแขวนไว้กับต้นไม้ แล้วก็อะไรนะ โอเค เอส เอนะ บังเกอร์ หลุมบังเกอร์เนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำอะไรไม่รู้นะครับผม ปิดช่องทางหนีเลยไหม ปิด โอ้โห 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 รอย แห่งหายนะกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห โคตรฉลาดเลย โอ้ย เราจะไม่ให้มันหนีไปได้นะฮะ นี่ อาจจะคุมเกมมันเอง ทำให้มันดาว โอเค ใช้คิวเลยแล้วกัน เฮ้ย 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 มีอะไร มีอะไร นี่ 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 รู้ไหมว่าผมเป็นใครฮะ ฮะ ฮะ โอเค ทีนี้ไงต่อ อ๋อ ไม่มีอะไรแล้ว รู้สึกว่า โอ้ เดอะแท็ปเปอร์นะผม เดี๋ยวตั้งชื่อเล่นแล้วอะไรดีอ่ะ นี่ชื่อนี้เลยแล้วกัน สุระเพชรเม็ดโต นี่ สร้างตำนานเลยแล้วกัน เริ่มสายที่อยากจะสัมผัสนะครับผม โอเค เราจะเริ่มเล่นเป็นผู้รอดชีวิตก่อนเลย แล้วก็อันนี้เราจะเป็นสายไหนดีไม่รู้ อ๋อ เราสายซ่อมแซมดีกว่า โอเค แล้วก็ เราต้องรอนะครับผม เดี๋ยวหาวิธีทำปกก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะหารูปที่ดีแล้วกันนะครับผม คือ เราจะไปดันโลกันเลย โอเค เตรียมพร้อม เพื่อนๆก็ต้องเตรียมพร้อมด้วย หนังท้องตึง หนังตาไม่หย่อน โอเค เราพร้อมแล้วล่ะ โปรดระวังเสียงหัวใจของเรา <laughs> ชื่อเพชรโคตรเด่นมาก โอ้โห สร้างตำนานไว้เลยแล้วกัน โอเค ได้เวลาของข้าพเจ้าแล้วสินะ อันนี้คือในฐานะที่ อยากเป็นพระเอกหนังสยองขวัญมานานแล้ว แล้วก็มีใครเคยดูเรื่องอะไรนะ หนังฆาตกรอย่าง Friday 13 บ้างที่แบบไล่เชือดกันในแคมป์อะไรอย่างเงี้ย โอเคเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผม ก็เลยคิดได้ว่าโอเคได้เวลาเริ่มแล้วสินะ อ๋อโอเคโอเค ลงข้างล่างแล้วก็ หา เครื่องปั่นไฟ พูดถูกแล้วโอ้ยเจอเพื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน โอเค EP แรกของเราจะยังดู Baby Beginner อยู่นะแบบน่ากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> รู้สึกว่าพูดยังไงก็ดูตลกไง ทำยังไงให้ดูไม่ตลกวะ คิดมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ใครมาใครมา อ๋อเพื่อนเรามาครับผม แล้วก็รู้สึกว่าฮันยังไม่มานะครับผมโอ้กลัวอะไรกัน อะไรเนี่ย โอ้ยกลายเป็นอะไรนะกลายเป็นมดดำเลย ช่วยด้วย โอ้ย กลัวเกินเหตุแล้วนะครับผมจิตผมมันปรุงแต่ง โอ้ยโดนตามเจอโอ้พินเฮดโอ้ยโดนพินเฮดไล่ฆ่า โอ้ยช่วยด้วยโอ้จะมึงต้องไปกับกู ดิ้นรน หนีสุดชีวิตแล้วเนี่ย ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกูปล่อยกู ให้เพื่อนมารับกรรมไปหนีหนี โอ้ยโดนตามเจอขนาดนี้กูไม่ทนไม่ไหวแล้วกูไม่ทนแล้วด้วย เอาโซ่ออกแม่งกูไม่ทนมึงแล้ว ไม่ไหวแล้วนะเว้ย โอ้พอแล้ว กูจะทรมานกับมึงอีกกี่ชาติกี่ภพเนี่ยโอ้ย รู้สึกว่าปวดหัวมากรู้สึกว่าเสียงจะใช้ได้อีกนานแค่ไหนอันนี้ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่ไม่ได้มาทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยอย่างมากกูก็แค่ อะไรวะ โอ้โอ้ทำได้แค่แบบ นี่เก็บกล่องปริศนาเอาไว้แบบเป็นคิวบิกนะครับผม อ่ะใช้ลองใช้ดูดีไหม แก้สันฐานโทนัส โอเค ต้องรีบ โอเค แก้ปริศนาสำหรับกล่องนี้ได้สักที เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงหน้าเลยเหรอ ซ่อนก่อน อุ้ยแม่งสัญญาณ alert และ โอ้โหกูหาเรื่องเองขอโทษขอโทษ ขอโทษเพื่อนหาเรื่องเอง โอ้โหเสียงมันจะหมดไปกับมันแล้วเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนกูไม่กลัวหรอกเว้ย โอ้ย เดี๋ยวกูจุ้งโชว์เลย นี่คือการจุกของข้าพเจ้า เดี๋ยวโชว์ โอ้อย่าคานอย่าคานเฮียอย่าคานอย่าคาน หมดการภาพลักษณ์ที่สร้างมา นั่นไงนั่นไงกูรู้มึงฉลาด เก่งแค่ไหนถามใจให้กันดูได้ นี่กูมาเล่นอะไรของกูเนี่ย ช่างมัน โอ้แย่ละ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  ใช้เสียงไปเยอะมากในปริมาณที่หลายคนอาจหูแตกได้เลยแล้ว ไม่รู้หลายคนจะหูแตกที่ผมคิดกันหรือเปล่าผม เดี๋ยวซ่อมก่อน ทำไมดีเนี่ย โอ้ ขอโทษเพื่อน กูใจไม่กล้าพอ โอ้ เอาโซ่ออกให้หน่อย โอเค โอ้โห มาถมกันในทีเดียวเลย โอ้โดนรวบไปเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งกู ไม่ต้องมาหาพวกเลย โอเค โอ้โหโอ้โห อย่าให้กูมารับกรรมต่อจากมึงที กูช่วยมึงแล้วเนี่ย นี่ กูขอโทษ เอาโซ่ออก โอ้ เพื่อนกำลังช่วยอยู่ โอ้เอาโซ่ออกอยู่ โอเค โอ้มันมาแล้ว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  โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว แม่งจะ ASMR กันเลยทีเดียว กูไม่รู้ว่ามันจะทำเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค เปิดกล่องก่อน อย่ามากวนข้าพเจ้าเด็ดขาดเอ้ย อะไรเนี่ย โอ้เริ่มเข้มข้นแล้ว โอ้โหโอ้แย่แล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย มาแบบอะไรเลยอ่ะแม่ง มากันเป็นลูกใหญ่เลย ถอดก่อน ใครก็ได้ช่วยด้วยโอเค ต้องเจอคนแบบกู จะบอกว่า ทันตัวนี้มันดีอ่ะอย่างไอ้พินเฮดอย่างเงี้ย มีใครเคยดูบ้าง โอเค โอ้โหกูถือไฟฉายอยู่เนี่ย โอเค กูช่วยกันก่อน โอ้ โอ้ ไม่ต้องบอกกูก็โดน1,500มาแล้ว โอ้โหไม่เป็นกับดักว่ะ โอ้โหกินหมูก่อนรุ่งสางเลยทีเดียว โอ้โหโคตรช้าเลยตอนเนี้ย โอ้โหโซ่มันมาเยอะโทษที โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยไปสองแล้ว โอเค ได้เวลาไปต่อ โอ้ยมันจะมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นหัวใจเต้นแวบๆเลยเนี่ย ระวังเสียงหัวใจของคุณ อย่าไปแก้สมการ โอ้โอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ว้ายมันมาแล้ว ต้องอยู่ให้ห่างจากตรงนี้ให้มากที่สุดเลยนะเนี่ยเสียงผมแหลมเลยอ่ะ โอ้โห ต้องรีบ หาทางนี้เลย โอ้ย โอเค พ้นแล้วสินะ โอเค โอเคโอเค ใช้สมาธิโคตรโหดเลยนะเนี่ย โอ้โหแม่งดึง โอ้มันมาแล้วช่วยด้วย โอ้ราชวิถีแล้วกู ช่วยด้วยมันตามมาแล้วไอ้ ชิบหาย เออเดี๋ยว จุกแม่งเลย โอ้ยอย่าคานเป็นเต่าดิ มันตามมาแล้วไม่เห็นเหรอ โอ้โห มาเจอแต่คำพงเลย โอ้ยิ่งหนักยิ่งกว่าผีคำพงก็เนี่ยแหละ โอ้โหแม่งจอจะรอดแต่กูอ้า อ้าช่วยด้วยไอ้เพื่อนนี่ช่วยด้วย โอ้โหเสียงแหบเลย ลูกค้าเป็นหมาแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไอพินเทส ไม่ไปเกิดสักทีวะ <laughs> รู้แต่ค่าคอมมาอยู่กับไอ้วะ ไปช่างมันเดี๋ยวให้ไปคุยกับล่ามะม่วงเอง โอ้ยไปเกิดใหม่ไป นี่ นี่ นี่งั้น โกรธจริงแล้วเนี่ย ไม่เคยอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย รู้สึกว่าโอ้ยาวเป็นกี่นาทีแล้วเนี่ย จะ30 นาทีเลยเหรอไอ้บ้า โอ้โห ไม่ต้องตัดกันแล้วไม่ต้องตัดกันแล้ว เก็บกล่องปริศนาก่อน เออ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 มันมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเออไม่ต้องตัดกันแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยมันมาอีกแล้ว ไม่ต้องตัดกันแล้วคลิปนี้ โอ้ โอเค มันหนีรอดกลับมาได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว เออมันมาอีกแล้ว โอ้โหแม่งลากคอไปเลย โอ้โห โอ้โห กูทุบมึงก่อน ไปหาเดี๋ยวไปหาเพื่อนเลย หรือเอามึงไปปล่อยวัดแล้ว เฮ้ยทางออกมาแล้ว หนีก่อนหนีก่อนจ้ากูไม่รอแล้ว โอเคเพื่อนเรามาแล้วนะ ทางออกมาอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย ทางออกอยู่โน่นเองเหรอ โอ้โห คิดไม่จะ30 นาทีอยู่แล้วเนี่ยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเอาหน้ากูไม่มาเองแล้วโอ้ โอ้โหจะไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย อาย ไม่มีสุรเพชรเม็ดโตพอดีกูสิ้นชื่อแล้ว โอ้ ไปข้าง alert และ เส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะเนี่ย โอ้โห alert และโอ้โหโอ้ โอ้โห แม่งโคตร impossible เลย ทางออกลับมันอยู่ไหน แล้วพวกมึงก็ทิ้งกูไว้ข้างหลัง โอ้ชีวิตกูคงมาไกลเท่านี้เหรอวะเนี่ย โอเคไม่ตามมาแล้ว โอ้ โอ้ น่ากลัว เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว โคตรโหดเลย มาเป็นแชมป์นักเลงเก่ารู้จักเปล่า โอ้ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดจะทำอะไรอย่างนี้เลย ไม่คิดว่าคนจริงก็ต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย ขอโทษเพื่อน ขอโทษที่กูลากเพื่อนมาด้วย โอ้โห โอ้โห ไม่สนใจใยดีแล้ว โอเค มีเพื่อนออกไปได้แล้ว เราก็ต้องทำได้ดิ โอ้โห โอ้โห ทางนั้น ทางนั้น ต้องรีบไปให้ทันวินาทีสุดท้ายแล้ว โอ้ โอ้โห โคตร impossible เลยตอนนี้ โอเค จะออกมาได้แล้ว โอ้ ออกมาได้แล้ว โอ้ รอดแล้ว โอ้ย สู้ชีวิตมาก นี่คือความสู้ชีวิตเลย โอเค หนีออกมาได้แล้วผม โอเค เราจะไม่แคร์นะครับผม โอเค ยืนยัน โอเค สายหนี โอ้ย ตายเลยนะเนี่ย โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม และถ้าคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยว่าไม่ใช่สุรเพชรเม็ดโตผู้นี้ทำไม่ได้นะครับผม แล้วก็จบกันแล้วก็บ๊ายบายจ้า